อันนี้ให้เป็นคลิปแรกนะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า ผมมาถ่ายคลิปที่ระยอง ก็ได้มองหาที่พักนะครับ ใกล้ๆกับหาดแม่รำพึง ซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้ขับรถไปถ่ายคลิปยังจุดอื่นๆนะครับได้ง่าย ก็ได้มาเจอกับโรงแรมเวลลิงตัน ซึ่งดูแล้วราคาไม่แพงนะครับ อยู่ในทำเลที่ดี เป็นที่พักอยู่ใกล้หาดแม่รำพึงตามที่ผมต้องการ เดินออกไปจากซอยนะครับประมาณ300 เมตร ก็จะถึงหาดแม่รำพึง และ ที่สำคัญนะครับ ตรงปากซอยก็มีร้านสะดวกซื้อ ร้านอาหาร รถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง ขายก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้น ก็ช่วยได้ในเวลาหิว โรงแรมเวลลิงตันใกล้หาดแม่รำพึงระยอง ก็ตั้งอยู่ตำบลตะพงอำเภอเมืองจังหวัดระยอง มีบริการที่พักพร้อมห้องอาหาร ก็ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ เช่นทีวีตู้เย็นอินเทอร์เน็ตฟรี มีให้บริการจอดรถฟรี โรงแรมนี้ก็มี room service มีเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกนะครับ สามารถสอบถามได้นะ และพนักงานนะครับก็บริการต้อนรับอย่างดี เป็นกันเองนะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใส เดี๋ยวผมพาดูเป็นส่วนๆเลยนะครับ เพื่อให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้วิเคราะห์นะ ถ้าจะไปที่ ระยองนะครับ โรงแรมนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะ เราปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับ ว่าที่พักก็เป็นส่วนหนึ่งของค่าใช้จ่ายในการท่องเที่ยว ก็มีรถจักรยานให้บริการนะครับสำหรับรถจักรยานท่านที่สอบถามนะครับ ชั่วโมงละ30 บาทนะ ถ้าเราจะเช่านะครับ แล้วเกิดจะเหมาวันก็อยู่ที่130 บาทนะครับต่อ1วัน ถัดเข้ามาหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์นะ มีเจ้าหน้าที่นะครับ ให้คำแนะนำต่างๆนะครับ หรือเราสอบถามอะไรได้นะ จุดนี้ไปตรงไหนตรงไหนนะครับ ด้านขวานี่ก็จะเป็นห้องอาหาร ผมมาจองที่พักนะครับ ราคา600 บาทนะ ก็จะมีอาหารเช้าด้วยนะสำหรับ2ที่นะครับ รับประทานในช่วง6โมงเช้าถึง10โมงเช้า ตัวโรงแรมก็จะเป็นอาคารแบบ3ชั้นนะครับ ไม่มีลิฟต์โดยสาร ก็ขึ้นบันไดเข้ามานะครับ บันไดเนี่ยจะมี2ฝั่งนะ มีซ้ายขวา ตรงหน้าผมนะครับ ก็จะเป็น ห้องจัดเลี้ยง แล้วก็จะมีห้องน้ำนะครับ อยู่ซ้ายขวาของบันไดเลย ก็เดินขึ้นไปนะครับผมอยู่ชั้น2ก็มีหลายครั้งนะครับที่ผมเดินทางไปจากจังหวัดนะแต่ผมไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับห้องพักต่างๆนะครับมีท่านผู้ชม ก็หลายท่านอยู่นะครับอยากให้ผมบอกที่พักด้วยนะ ก็เป็นห้องที่ผมจองไว้นะครับเดินเข้ามาด้านขวาจะเป็นห้องน้ำ เมื่อเดินเข้ามาแล้วก็เสียบการ์ดนะครับลงไปนะระบบไฟต่างๆนะครับในห้องก็จะทำงาน ราคาห้องพักนะครับผมก็จองกับ Agoda นะ สำหรับเบอร์โทรศัพท์นะครับถ้าจะจองกับโรงแรมเวลลิงตันโดยตรงนะครับเดี๋ยวผมให้เบอร์ไว้ด้านล่างนะ โทรสอบถามพนักงานได้นะครับ จอง Agoda ก็ได้นะหรือว่าจอง Booking.com ก็ได้นะครับ ก็จองแบบไม่ต้องจ่ายล่วงหน้านะ จอง เมื่อถึงที่พักนะครับค่อยจ่าย อันนี้ก็เป็นในส่วนที่เป็นห้องอาบน้ำนะครับ ผมจะพยายามนะครับส่องให้ดูชัดๆนะว่ามีอะไรบ้างนะครับเพื่อให้เป็นข้อมูลสำหรับท่านที่ อาจจะหาที่พักอยู่นะครับอยากได้ที่พักแต่ว่าไม่เคยมาเลยนะ ตรงนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับที่พักอยู่ตรงไหน หรือไม่แน่ใจเลยนะครับบางทีเขาก็บอกไว้นะตรงนู้นดีตรงนี้ดีนะบางทีไปจริงๆแล้วมันไม่ดีอย่างที่บอก คลิปนี้น่าจะเป็นข้อมูลได้ส่วนหนึ่งนะครับ ราคาห้องพักก็ไม่แพงมากนะ ที่นี่ก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณ 500-600 บาทนะครับ บางครั้งก็มีโปรโมชั่นนะ ตรงนี้ก็มีนะครับมีปลั๊กไฟนะสำหรับในห้องพักนะผมสังเกตดูนะครับไฟก็ไม่สว่างมากเท่าไหร่นะ ดูแล้วไฟนะครับไม่ค่อยสว่างเปิดหมดแล้วนะก็ได้เท่านี้แหละครับ อันนี้เป็นตู้นะครับใส่เสื้อผ้าก็ขนาดใหญ่เหมือนกันนะ มาสองคนนี่ โอ้โหใส่แบบ เหลือเฟือนะครับ มีทีวีนะครับมี Wi-Fi ฟรี แล้วก็มีตู้เย็นนะครับ ตู้เย็นเขาใส่น้ำไว้ให้2 ขวด ถัดไปนะครับของผมตรงนี้ก็จะมีระเบียงนะ ตรงม่านตรงนี้นะครับมีปลั๊กเสียบไฟนะ เดี๋ยวเราไปดูด้านนอกนะครับเป็นส่วนที่สามารถจะสูบบุหรี่ได้นะสำหรับท่านที่สูบบุหรี่ก็สูบบุหรี่ด้านนอกได้ ตรงนี้เพิ่มเตียงได้นะครับ ถ้าเกิดมากันอาจจะมาสัก3 คน 4 คน ก็บอกเจ้าหน้าที่นะมีเพิ่มเตียงนะครับ อาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนิดหน่อย อันนี้เป็นระเบียงด้านนอกนะครับก็จะอยู่ติดทางเดินเลย ตรงนี้นะครับมานั่งสูบบุหรี่ได้ เครื่องปรับอากาศนะครับ ก็มีความเย็นใช้ได้นะ เสียงไม่ดังหนวกหู ห้องพักก็ถือว่าสะอาดนะครับใช้ได้นะสมราคา ด้านนอกนี่เดินไปได้นะครับมี ระเบียงด้านนอกเดี๋ยวผมเดินไปดูนะ ตอนนี้ผมเดินออกมานะครับด้านซ้ายนี่เป็นห้องที่ผมพักอยู่ ด้านบนจะมีอีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็เป็นโรงแรมขนาด3ชั้นเดี๋ยวผมพาเดินไปดูด้านนอก สำหรับการเช็คอินนะครับก็เที่ยงขึ้นไปนะ เที่ยงบ่ายโมงเข้ามาได้นะครับ และเช็คเอาท์ก็ก่อนเที่ยง อันนี้ก็เป็นช่วงระเบียงทางเดินนะครับมีโต๊ะนั่งด้วยนะ เย็นๆก็คงจะดีนะครับผมมาเดินอยู่ตอนนี้มันร้อนมากเลยนะมันเป็นเวลาบ่ายโมงนะครับ ที่จอดรถนะครับถือว่า ดีแล้วก็ดูปลอดภัย จอดในร่มได้ด้วยนะครับ มีที่ร่มให้จอดนะด้านหน้าก็ไม่ร้อนเกินไปมีต้นไม้นะครับด้านซ้ายเดินไป300 เมตรก็ถึงหาดแม่รำพึงแล้วนะครับมีเซเว่นมีอะไรพร้อมเลย ร้านสะดวกซื้อนะครับ ก็นำมาฝากนะสำหรับหลายท่านนะครับบางทีก็สอบถามมา เวลาผมมาทำคลิปเกี่ยวกับท่องเที่ยวทะเลเนี่ยนะครับ อยากให้แนะนำที่พักบ้างนะครับคลิปนี้ก็มาแนะนำสักที่หนึ่งนะ โรงแรมเวลลิงตันนะครับ ราคาห้องพักนะครับก็ไม่แพงจนเกินไปนะรายละเอียดยังไงแล้วเดี๋ยวไว้ด้านล่างคลิปนะครับขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและขอบคุณท่านที่สนับสนุนช่อง VNP มีเรื่องเล่าพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ